ครับผม กราบสวัสดีพี่น้อง FC ของพ่อเสริฐ แนวทางลาวสตาร์วันที่ 14 เดือน 3 ปี 67 วิ่งเด่น 7 รอง 5 กัน 2 วิ่งเด่น 7 รอง 5 กัน 2 เลข 3 ตัวยังมีโอกาสกอดข้อกันได้พี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ แต่ว่าวิ่งรูด 5 กับ 2 วิ่งรูด 5 กับ 2พ่อเสริฐวงเล็บว่าเบิ้ลนะพี่น้องนะ วงเล็บว่าเบิ้ล มันจะเบิ้ลตัวใดนะครับ ไปพิจารณาเบิ่ง ชุดหน่วยบวกวิน หน่วยกับมี 5 7 3 2 หน่วย 5 7 3 2 วินด้วย 8 กับ 4 วินด้วย 8 กับ 4 บางที่ชุดหลักหน่วยอาจจะกอดข้อกันมากก็ได้ได้พี่น้องนะ เพราะว่าลาวสตาร์นี่เป็นแปลงสันอยู่ ชุดจับคู่บน จับคู่บนก็มี 00 33 66 50 52 55 57 70 75 77 27 67 ตัวที่พ่อเสริฐเต็มสีพ่อเสริฐมีความมั่นใจ ถ้าใจพ่อเสริฐฟันธงไป พ่อเสริฐกับฟันธงไปอยู่ที่ 77 และก็ 55ได้พี่น้องได้สำหรับชุดบน จับคู่ล่าง จับคู่ล่างก็ 99 80 39 44 42 89 43 22 49 37 47 88 ชุดล่างนี่พ่อเสริฐฟันธงไปอยู่ที่ 89 แล้วก็ 42เด้อพี่น้องนะสำหรับชุดล่าง 89 แล้วก็ 42 แต่ว่าก็ยังเน้นเบิ้ลนี่ก็ได้อพี่น้องนะ พอมีโอกาสเบิ้ลมื้อนี้ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวก็ 752 755 077 067 842 570 ทุกตัวมีความหมายเด้อพี่น้องนะพี่น้องมักตัวใดพี่น้องจัดเป็นเรียนได้เลย สำหรับลาวสตาร์มื้อนี้ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอ สำหรับลาวสตาร์ ตัววิ่งรูดกับ5กับ2เด้อพี่น้องก็ต้องประเสริฐเน้นไปทางเบิ้ลมื้อนี้เน้นไปทางเบิ้ล สำหรับลาวสตาร์เอาให้พี่น้อง FC โชคหมาน แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยหมู่บ้านนี้ ลาวพัฒนาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาหลุดดียังน้อยฮานอยเขามาซอย พี่น้องฮานอยก็คงจะได้กันอยู่พอรู้สึกว่าเขาตัวตรงอยู่สองหางหรือสามหางประมาณนั้น ตัววิ่งรูดกับบรุดแต่พี่น้องเอา ให้ FC โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยหลังจากคลิปนี้แล้ว พ่อเสริฐก็จะลงลาวพัฒนาต่อได้อพี่น้องนะจะลงลาวพัฒนาให้ต่อเพื่อพี่น้อง FC ปีทางเลือกเอาให้โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุสาธุ